สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้คุณจิ๊บปกฉัตรจะพาคุณผู้ชมไปดูคาเฟ่วิวเก๋ๆกันที่อยุธยานะครับ จากนั้นครับจะพาไปเดินเล่นที่ตลาดน้ำอโยธยา ไปดูกันว่าคุณจิ๊บจะทำอะไรบ้าง แต่รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ
เฮ้ย สวยมาก ขนลุกเลยอะตรงนี้คือแบบแอร์เย็น แอร์เย็น Hi Hi และนี่นะคะก็คือบุษบาอีกสาขาหนึ่ง
ใช่ครับ
ห่างกับสาขาเมื่อกี้นะคะ ประมาณ 5 นาที
ใช่ครับ
ก็มาอยู่ตรงนี้ feel นี่คือคนละเรื่องกันเลย feel นี่คือประมาณไหนคะ
คืออย่างแรกเลยอ่ะที่ตัดสินใจทำตรงเนี้ยเป็นเพราะวิวข้างบนเลยเป็นวิววัดราชบูรณะที่เราไม่เคยเห็น
อืม
เสร็จแล้วเราก็เลยมองว่าจะมาดีไซน์ในส่วนของ interior ยังไงดีกับอาคารนี้เพื่อที่จะจูงใจให้ลูกค้าที่เข้ามาครับได้ขึ้นไปลองชมวิวข้างบน
อืม อืม
ก็กลับมานั่งคิดว่าอาคารนี้เราก็แบบไปดูประวัติมันอายุ 30 ปี
ค่ะ
แล้วก็เทรนด์ของ interior สมัยนี้มันเริ่มเป็นแบบว่าโชว์ความดิบกับความเนี้ยบผสมกันเราก็เลยลองเอาเทรนด์ของการดีไซน์เนี่ยครับมาลองแบบว่าปรับกับลักษณะอาคารตึกแถว
อืมอืม อืม
ก็เลยกลายมาเป็นคอนเซปต์ของบุษบาคาเฟ่แอนด์เบคแลบที่เป็นคาเฟ่แนวตั้งพื้นที่เนี่ยเป็นแนวสูงปกติคาเฟ่จะเป็นแนวราบ
อ๋อเป็นแนวละ
ก็คือจะเป็นชั้นเดียว
อ๋อเข้าใจละอ๋อเป็นแนวนี้อ๋อตอนนี้เราคาเฟ่เป็นแนวตั้งใช่
โอเคครับ ครับ ใช่แล้วก็แต่ละชั้นก็จะมีคอนเซปต์แตกต่างกันเพื่อให้คนที่เข้ามาชมอ่ะเกิดข้อสงสัยว่าเอ้ยขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งมันจะกลายเป็นอะไรเกิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งจะเป็นอะไร
ค่ะ อืม อื
ครับ
แต่ตอนนี้ที่เราเข้ามาปุ๊บเห็นเลยชั้นล่างนี่คือเป็น feel แบบ
เป็น coffee bar ครับ
เท่มาก coffee bar
ครับ
แล้วก็ติดใจกับอีนี่มากเลยค่ะ
ครับ
กระจกของเราแก้วนี้เก๋มาก
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นต่อๆไปนะคะแต่บอกเลยว่าตั้งใจดูกันให้ดีเพราะนี่คือรายการแรกและรายการเดียวเท่านั้นรายการแรกและรายการเดียวเท่านั้นที่ได้มาถ่ายที่นี่เนาะ
รายการแรกครับครับ
แรกอ่ะและรายการเดียวเนาะ
รายการเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เฮ้ยกันเองเราสนิทกันแล
<laughs> ครับผม ครับผม อ่ะก็ได้ครั้บได้ครับครับ
ว อ่ะไปขึ้นไปดูดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับ
หนูล้อเล่นนะคะมาได้เยอะๆอันนี้คือทำไมมีขนมปังแค่2ชิ้นคะ
เป็นเพราะว่าสต็อกขนมปังเราจะไม่เยอะก็คือแบบว่าทำให้พอขายอะครับเพราะว่าเราต้องการให้ขนมปังมันสดใหม่ตลอดเวลา
อ๋อ อ๋อ
ครับ ทิปน้องเขาครับทิปน้องเขาครับ
เห็นเขียนว่าแบงก์ก็เลยแบบขอเบิกตังค์แบงก์หน่อย
อ๋อเบิกเงินอะไรเงี้ยเหรอครับ
อ๋อน้องหน้าซิดเลยโอ้พี่ เขาแซวเล่นไป
ครับอันนี้ก็
อุ้ยเมนูน่ารักมากเลยอ่ะ
เมนูของบุษบาคาเฟ่แอนด์เบคแลบเนี่ย
ชอบอ่ะ
แตกต่างจากคาเฟ่แอนด์มิลโดยเกือบจะสิ้นเชิงเลยครับ
เออ ไปค่ะขึ้นค่ะ
ครับ ครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ พอขึ้นมาชั้น2 feel มันก็จะประมาณนี้ละค่ะเก๋ๆ
ครับเป็นโซน bake lab ครับมันก็จะดูมี element ของความแบบทดลองหน่อยวัสดุสแตนเลสกระจกหรือว่าจะเป็น bake room ตัวนี้ครับ
เวลากินกาแฟนะคะก็นั่งหันหน้าคุยเธอสบายดีไหมเอ้ยเราโอเคกันเอง
อันนี้ไม่โอเคครับผมอันนี้ไม่โอเคครับผมอันนี้ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
เราไม่โอ พี่มิงน้องเอง
ครับผม
เก๋นะคะกินไปคุยกับตัวเองไปได้นะคะแล้วก็ดูเขาทำนู่นทำนี่ไป
ครับผม ครับ
ที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากมาดูตอนที่เขาทำเบเกอรี่เนี่ยต้องมาช่วงเช้านิดนึงนะคะ
ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายครับ
ค่ะทำสองกะนะคะ
ครับ
กะว่าจะอร่อยแล้วก็กะว่าจะกินได้
นี่ขึ้นมาชั้น2ของที่ร้านนะคะ
ครับ ครับ
โอ้ feel คนละแบบเลย
ตัวนี้คอนเซ็ปต์จะเป็น living room ครับก็คือจะเป็น space แบบกว้างๆสบายๆ
ค่ะ เก๋อ่ะอันนี้คือให้นั่งตรงนี้ให้นั่งตรงนี้แล้วก็กินกาแฟอย่างนี้นี่คือถาดวางอาหารใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ ครับผม
ชิลดีเนาะ
ครับ
สเปซโล่งๆมาปูผ้าปูพรมอะไรอย่างเงี้ยนั่งพื้นกัน
ครับผม
ชอบ
ตอนที่ช่างรื้อกระเบื้องพื้นออกเอ้ยกระเบื้องพื้นพอแบบมันโชว์ลาย texture เฮ้ยมันสวยดีมันมีแบบเป็นคำแบบ made in Thailand มีอะไรอยู่ในแบบว่ากระเบื้องด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบอ่ะงั้นลองทดลองแบบลอกกระเบื้องแบบให้สวยๆซิมันก็เลยออกมาเป็นพื้นลักษณะแบบนี้
อ๋อ อ่า โอ้
เหมือนอยากจะโชว์แบบเขาเรียกว่าแบบเหมือน
ก็เลย
element ของตึกแถวอะครับคือมันก็จะมีพวกงานกระเบื้องมีแบบพัดลมที่แบบเป็น ceiling อะไรเงี้ยครับ
อ๋อตรงนี้นั่งสบายมากเลยอ่ะคือนั่งยาวๆได้เลยอ่ะคุณถ่ายรูปก็ได้ โอ้
โซนนี้จะเป็นเรียกว่าโซน dining room ครับ แล้วก็จุดที่เป็นไฮไลท์จริงๆ ของร้านบุษบาคาเฟ่แอนด์เบคแลบคือจะเป็นวิวนี้เลยครับ
ใช่วิวนี้เซอร์ไพรส์มากขนลุกเลยอะสวยมาก เฮ้ย ไม่เคยเห็นวิวนี้จริงๆ คือแบบถอยออกมาอะไรเงี้ยปกติเราจะต้องไปเป็นแบบนักท่องเที่ยวยืนอยู่ตรงนู้นแล้วก็ถ่ายเก็บอย่างเงี้ย
ใช่
แต่นี่คือวิวที่เรามองแบบ เหมือนเพื่อนข้างบ้านเราอะแบบเพื่อนหลังบ้านเราเป็นแบบ
เป็นวัดราชบูรณะ
งานอย่างเงี้ย
ภายในปลายปีนี้ครับ คือตรงนี้จะเอาสายไฟลงดินครับ
อ๋อ
อืม
ชีวิตดี
ครับ
มันจะสวยสวยยิ่งขึ้นไปอีกอะ
ครับ
เก๋จังเลยอะขนลุกเลยอะตรงนี้คือแบบแอร์เย็น แอร์เย็น <laughs> อย่าเพิ่งนี
อ๋อครับผมครับผม
่อย่าเพิ่งนี่เขาแซวเล่น ก็ใครสนใจนะคะมาได้ไม่ว่าจะเป็นตรงที่บุษบาอยุธยาแล้วก็ที่นี่ด้วยนะคะ
สบายอยุธยาครับ ครับ
บอกเลยว่าชื่อนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
วันนี้จปชนะคะ จิ๊บปกฉัดค่ะ ก็อยากจะพาทุกคนนะคะ มาที่ตลาดน้ำที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยาค่ะ เพราะนี่นะคะก็คือตลาดน้ำอโยธยาค่ะ บนพื้นที่กว่า 60 ไร่ด้วยกันนะคะ บอกเลยค่ะว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยของกินอาหารอร่อยนะคะ รวมถึงนะคะ ว่าเราจะได้ feel บรรยากาศถึงความเป็นอยุธยาแน่นอนว่าอยุธยาในความรู้สึกของเรา ถ้าจะย้อนไปถึงสมัยอยุธยาจริงๆ ที่ยังเป็นเมืองหลวงเขาก็ใช้เรือในการเดินทาง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องนั่งเรือชมวิวนะคะ เก็บบรรยากาศโดยรอบก่อนของตลาดน้ำอโยธยา หลังจากนั้นเราค่อยไปตะลุยกินกันไปเลยดีกว่าค่ะ คนอยุธยาเขาก็ต้อง friendly กันเนาะเจอใครก็ทัก Hi Hi โอ้ โอ้มีของขายเยอะเหมือนกันเนาะ มีทั้งแบบเสื้อผ้ามีทั้งของกิน มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ตลาดน้ำอยุธยาแห่งนี้นะครับเขาจะมีการแสดงพื้นบ้านทุกวันเลยครับและถ้าใครมีเวลานะครับก็ลองไปขี่ช้างชมโบราณสถานกันครับเป็นอีกกิจกรรมที่น่าสนใจมากหรือถ้าไม่อยากร้อนก็สามารถนั่งเรือชมบริเวณตลาดน้ำรอบๆได้อีกบรรยากาศหนึ่งครับ
มาค่ะเรามาเดินกันดีกว่าว่าที่นี่เป็นยังไงหลังจากที่ชมวิวไปแล้วนะคะ ก่อนมือ โอ้โอ้ โอ้โอ้โห อ๋อค่ะ อันนี้คือกระจับนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เคยเห็นกันไหมเอ่ยหักกินได้เลยเนาะนี่ออกมาเนื้อมันจะประมาณนี้ค่ะวิธีกินก็คือ ง่ำเลย เหมือนฟิลเก่ารัดอะค่ะ กินเพลินๆแฮปเพลินๆ เนี่ย มาลองกินอะไรแบบนี้ดู โอ้ลูกชิ้นยักษ์โอ้ลูกชิ้นยักษ์ เปี๊ยวโบราณขายยังไงคะ
25 บาทค่ะ
ชิ้นเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ กินได้เลย น่าสนใจมาก อุ๊ยน่ากิน อันนี้คือ
อันนี้เป็นหมูทุบ
หมูทุบ
ต้นตำรับเจ๊แอลสิงห์บุรีของเราจะมาเปิดสาขากันที่นี่นะ
อร่อยจังเลยอ่ะ
อร่อยมาก
feel หมูหยองแบนๆอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมพี่เปิดมานานยังคะ
อันนี้ถ้าที่นี่ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีเลยเหรอจิ๊บขอลองทำได้ไหมคะ
โอ้ได้นะครับ
อยากรู้เมื่อก่อนนี่เขาใช้เครื่องอย่างนี้ทำป่ะคะ
แต่ต้องระวังนิ้ว เมื่อก่อนจะเป็นค้อนมือสมัยก่อนจะเป็นค้อนมือนะ
อ๋อ อันนี้ทุบได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ทุบได้เลยต้องรออุณหภูมิด้วย มันจะให้มันเย็นกลางๆ
อูหมูร้อนด้วยหมูทั้งร้อนทั้งอ้าว เออเออ
ปากกามันจะมีเส้นนะมีเส้นวาง
อ๋อมันต้อง
ถ้าเราฝังเส้นมันจะแตก
อ๋อ แล้วทำไมมันต้องทุบอะคะ
ถ้าไม่ทุบมันจะแข็ง
เป็นแข็ง
มันจะเป็นส่วนที่ไม่มีมันนะฮะเป็นเนื้อสะโพกอย่างนี้นะ
อ๋อ ร้อนร้อนมากเลยอะ
ทุบตอนร้อนถ้าทุบตอนเย็นไม่ลง
อ๋อ ต้องทุบตอนร้อนๆด้วย ฝีมือจิ๊บทุบ ชิ้นนี้แค่ชิ้นเล็กๆ มูลค่า 1,000 บาท 1,000 บาท อร่อยอ่ะ
ของเราจะสูตรพิเศษเข้มข้นนะตัวนี้
คุณดูสิ เรายังเห็นความเป็นแบบกระเทียม ความเป็นพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย คือแน่นทุกอนูเลยอ่ะ มันเข้มข้นจริงๆ มันต้องร้อนๆอย่างเงี้ย
ถ้าจะให้นิ่มก็วางบนที่มันมีไอหน่อยฮะมันจะได้นิ่ม
แต่อันเนี้ยคือดีมากเลยอ่ะ มาอยุธยานะคะ ก็ต้องนึกถึงเนี่ยแหละค่ะ โรตีสายไหม เห็นเขาทำกันอยู่ขออนุญาตลองทำด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ ได้นะ อ่ะ มาค่ะ เราต้องโกยแป้งก่อนใช่ไหม
จะร้อน ใช่ค่ะจะดึงขึ้นมาเลย
ดึงขึ้นมาเลย
ใช่
หลังจากนั้นเราก็
ก็ สะบัดให้มันอยู่ในมือเรา
อยากรู้ว่าร้านนี้เด็ดกว่าร้านอื่นยังไงคะ
ที่ร้านทำสดใหม่ทุกวันค่ะแล้วก็แป้งไม่ใส่สารกันบูดค่ะ
แป้งที่ได้มาตรฐานแผ่นกลมๆหนาๆนุ่มๆอร่อย นี่ไม่จ้า บางๆกรุบๆเฮ้ยเก๋
แต่บางนะถ้าเป็นโรตีที่กินจริงๆมันต้องบางค่ะ
แล้ว ทำไมอะคะ
หนามันจะทำรู้สึกว่าเรากินแป้งเยอะ
แป้งเยอะอ๋อ
ใช่
มันต้องบางใช่ไหมจริงๆแล้วโรตีขายมานานยังจ๊ะ
ใช่ค่ะ ที่ถ้าที่นี่จะประมาณ2 ปีค่ะแต่ว่าอาจจะมีสาขาที่อื่นด้วย
อ๋อมีสาขาด้วย
ใช่ใช่
เก่งไหมคะ
สุดยอด เดี๋ยวให้ลองทานกับ
เป็นคนมีความสามารถนะคะ
พี่ให้พี่
โอ้ร้อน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 มันร้อนมาก แป้งมันกรอบมากเลยค่ะ ไม่เคยกินโรตีสายไหมไหนที่แป้งกรอบได้เลเวลนี้เลยนะคะ
ปกติมันต้องอบแป๊บหนึ่งก่อนถ้าทำเสร็จแล้วต้องใส่อย่างเงี้ยค่ะจะใส่ถุงไว้ก่อนอบไว้ก่อนเพื่อให้ขอบมันนุ่ม
อืม อืม อร่อย
หอม
ถ้าไม่นับความกรอบของแป้ง ซึ่งผิดทฤษฎีที่จิ๊บทำเนี่ยนะ คือตัวแป้งตัวสายไหมคือ อร่อยมากอ่ะ กินแล้วแบบน้ำลายแตกอยู่ในปากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอากลับไปกินบ้านด้วย
อร่อย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่วิธีการทำสายไหมบ้างดีกว่าสวัสดีนะคะพี่เป๊กนะคะเจ้าของร้านกฤษณะโรตีสายไหมนะคะและนี่ก็คือวิธีทำสายไหม
ใช่ครับ
สายไหมที่ทำมาจากน้ำตาลจริงไหมคะ
จริงครับ
แล้วอันนี้คืออะไรบ้างคะ
เป็นแป้งเคี่ยวกับน้ำมันครับ
อ้าวไม่ใช่น้ำตาลนี่
น้ำตาลนี่ครับขั้นตอนแรก
อ๋อถ้างั้นอันนี้คือแป้งเคี่ยวกับน้ำมันก่อน
เป็นเชื้อครับเป็นเชื้อ
เป็นเชื้อแล้วเราทำยังไงกันต่อคะ
ครับ คือน้ำตาลเนี่ยมันเป็นน้ำตาลทรายแล้วก็เคี่ยวให้เป็นน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ร่อนลงในกะละมังให้มันเป็นก้อน
ค่ะ
พอเป็นก้อนเสร็จแล้วแล้วก็มายืดยืดก่อน
อ๋อมายืด
ยืดเสร็จแล้วก็มาผสมกับตัวนี้ มันก็จะออกมาเป็นสายไหม
อ๋อ เหรอคะ
ครับ
ทำให้ดูเลยได้ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะมาค่ะเริ่มกันเลยดีกว่า มาแล้วจากเมื่อกี้อยู่ในกะละมังนะคะออกมาเป็นก้อนปึกอย่างนี้เลยค่ะกำลังร้อนเลยใช่ไหมคะ
ลองจับดูได้ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ร้อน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 เลย
ร้อนนะร้อน
ทำไมคุณพี่จับแบบไม่ร้อนเลยอะคะ
ชินแล้วครับ
ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ อ๋ออุ้ยมันนุ่มเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนครับ
ทำไมต้องยืดตรงนี้ก่อนที่ลงโต๊ะอะคะ
คือ ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนที่จะไปทำการดึงครับ
อ๋อนี่คือจำนวนเส้นก็จะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อีกเหรอยังใช่ไหม
ใช่ ยังไม่ใช่ครับ
อุ้ยมันร้อนมาก
กินร้อน
อ๋อมันจะค่อยๆคลุกแล้วก็สร้างเส้นขึ้นมาเองทีละเส้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือตรงนี้เรายังไม่ได้เพราะว่าต้องใช้เทคนิคและความเชี่ยวชาญ
ใช่ ใช่ครับ
เราต้องยืนดูกันไปก่อนนี่ มาแล้วนะคะเส้นฝอยๆของเรา ไม่น่าเชื่อว่า แต่ละคำที่เรากินเข้าไปนะคะเรากินอย่างง่ายๆเร็วๆแต่กว่าจะได้แต่ละเส้นมามันยากมากเลยอะ โอ้โห
หนึ่งสองอ้าว action <laughs> ไม่ไปแล้ว
เกินเลยอ่ะเกินเลยอ่ะ
เรียบร้อยครับ
เกินเลยขออีกทีขออีกที
ได้
ขอลอง ได้อ่ะ ขยับไหม ขยับอ่ะ ขยับเราบอกด้วยขยับยัง ยังอยู่
เอาละฮะ <laughs> พอดูแล้วไม่ออกแล้ว
ไม่น่าเชื่อ โอ้โห อร่อย
กรุบกรุบกรอบกรอบ
ใช่ใช่ใช่จริงๆตรงนี้อร่อยนะเนี่ย
อร่อยฮะ
กรอบมากกรุบกรุบกรุบเลยอ่ะ
เคี้ยวกรอบเลย
อร่อยอ่ะพี่ทิ้งทำไมอ่ะอันเนี้ย
คือมันไม่เป็นไหมไงครับพอเราไม่เป็นไหมมันก็ต้องทิ้ง
อืมมันอร่อยกว่าไหมนะ
แต่มันอร่อยกว่าไหมอีก
อืม
นี่มือขวาจับนี่แล้วยืด มือซ้ายจับนี่จับหงาย
โอ้โหร้อนร้อนร้อน มือซ้ายจับนี่
อ่าแล้ว
กูร้อนร้อนร้อน
ใส่ถุงมือก็ได้ใส่ถุงมือ
มือซ้ายจับนี่หงาย
แล้วก็นี่มือนี้คว่ำ
มือคว่ำ
แล้วก็ดึงออกกันเลย แล้วก็
ฟาร์มนี้บายปกฉาดนี่ทอวิกยาวเดี๋ยวเป็นลาพันเซลได้
ใช่ฮะนั่นแหละ
ผมน้องเริ่มสลวยแล้วนะคะ
คือให้เส้นมันสั้นลงฮะไม่ยาว
อ๋อใช่มันจะได้
เวลาม้วนใส่ลงแป้งมันจะได้ถ้ายาวมากบางคนลูกค้าเห็นว่าโอ้โหไม่ยาไหมร้านนี้ยาวจัง
อืมอืม
ใช่ก็เลยดึงให้มันสั้นลงสั้นลง
อ๋อ ยังไงใครก็ตามนะคะมาตลาดน้ำอโยธยาก็อย่าลืมนะคะร้านนี้เลยนะคะกฤษณะค่ะโรตีสายไหมค่ะไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ตื่นเต้นน่ะนี่จะเป็นครั้งแรกของจิ๊บเลยนะคะที่แบบทำแบบสปาปลาอย่างเงี้ยทุกคนบอกมันคือการรีแลกซ์ อ่ะหนูหนีเรานี่หว่าหนูก็ไม่อ้าแต่อู้ อุ้ยมาแล้ว อาจารย์กตีอะ โอ้ยคุณผู้ชมมันยิบมากอ่ะมันรู้สึกยิบยิบยิบเหมือนเราเป็นเหน็บที่เท้าอ่ะแล้วก็มีความรู้สึกปลาตอดเล็กๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย คือประหลาดดีแต่ว่าปลาพวกนี้เนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าชื่อว่ากาลาลูฟาค่ะเป็นปลาของประเทศตุรกีนะคะคือตัวพวกเขาเนี่ยชอบกินแบบพวกเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วคือใช้ในการบำบัดได้ดีไม่ใช่ว่าปลาอะไรก็ได้ที่มาทำสปาเท้านะคะก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่ง อูยิบไปหมดเลยอ่ะตอนเนี้ยยิบมากอ่ะยิบแบบดูดิ และนี่นะคะก็แค่ ส่วนหนึ่งนะคะส่วนน้อยมากด้วยนะคะของตลาดน้ำอโยธยาค่ะที่จิ๊บพาทุกคนมาลองสัมผัสดูนะคะคือจะบอกว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นวันธรรมดาแต่ร้านค้าก็ยังเปิดอยู่เยอะแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะบอกเลยว่าตลาดนี้เป็นอะไรที่สนุกมากคุณจะได้มีความแบบเพลินกับการเดินกินเดินช้อปปิ้งแล้วก็คุณก็จะมีความเพลินกับการแบบได้สัมผัสความเป็นอยุธยาเขาไม่ได้มีแค่นี้นะของย่านช้อปปิ้งเขามีทั้งช้างมีทั้งโชว์การแสดงต่างๆนานานะคะใครสนใจก็แวะมาด้วยแล้วกันไปก่อนจ้าเอ้ยปลาตอด
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับเสาร์หน้าผมได้ส่งเทียบเชิญพี่หนุ่มสอนรามมาเป็นพิธีกรในรายการหนีเที่ยวกันจะสนุกสนานสักแค่ไหนเสาร์หน้าพบกับคุณเจียดได้นะครับใครเป็นแฟนพี่หนุ่มสอนรามห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามชมรายการครับ
ผมมาตามคำเชิญของน้องชายสุดที่รักนะครับคุณฟุกเกิกพลครับ น้ำเท่มาก เปิดนะ โอ้โหไม่ใช่ดิ
โอ้ย